ขอว่ากันค่ะ เย้น้ำพิมผ่านน้ำพิมผ่านน้ำพิมผ่าน เล่นเล่นล่องแก่งนะคะเลย เล่นเราก็ผ่านน้ำพิมก็ผ่าน
ชื่ออะไรคะ Grand Canyon ค่ะ พร้อมไหมคะ อ๋อเยี่ยมมากค่ะ นั่งเรือลำเดียวกัน เด็กจิ๋ว เปียกโชกเลยเห็นไหมลูก นั่งไหนนั่งที่เลยค่ะ นั่งเลยลูก นั่งเลยเด็กจิ๋วนั่งเลยค่ะ
นิรภัยนะครับห้ามยืนนะ
อาจิ๋วรักเข็มขัดหน่อยลูกรักเข็มขัดหน่อยค่ะ อาจิ๋วไปแล้วเย้ ปูจ๋า นี่ค่ะ มีน้ำตกอ่ะจิ๋ว โอ้ยเจียว เจียวดูปลาเปียกหมดเลยนะ โอ้ โอ้ เมมี่เป็นไง ปูจ๋าเปียกหมด เจียวระวังลงแล้ว โอ้ยโดนฉีดด้วย สนุกไหมเจียว โอ้ยปูจ๋าเปียกหนักเงี้ยนะ เป็นไงคิดว่า ใครเปียกเยอะสุดเด็กจิ๋ว เปียกหมดทุกคนเลย นิตาหมวกช่วยได้ไหมอ่ะ เอาอีกเหรอพี่มี สนุกมากเลยค่ะ โชคเลยค่ะโชคเลยค่ะ จ๋า
อาบน้ำมาแล้วกลับไปไม่ต้องอาบนอน
เออดีจ้ะ
ก็แบบมันสนุกแบบว่าในระดับเด็กหนูไม่ชอบมาก
อ๋อเด็กจิ๋วชอบมากลูก ไม่เสียวใช่ไหมลูก
ไม่เสียวคืออันนี้ดีมากเยี่ยม
เปียกปะ
ดูสภาพนี้ แล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย